สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวมีด2เล่มนะคะ วันนี้มีอยู่แค่2เล่มนะคะ มาดูเล่มที่1กันนะคะ ความยาวอยู่ที่ 12.4 นะคะ ความกว้างอยู่ที่ 2.3 นะคะ สันหนานะคะ 7 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ มีดพร้อมฝักนะคะ ชุดนี้ เล่มที่2นะคะ เป็นแลมโบ้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 11.3 นะคะ ความกว้างอยู่ที่ 2.3 นะคะ สันหนา 7 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ วันนี้มาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ มีดบินมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีตลอดการใช้งานรับประกันให้เปลี่ยนครีมเล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้งานหนักๆลุยได้เลยนะคะมีทางร้าน รีวิวจากมีดจริงนะคะ ทดสอบให้ทุกเล่มลูกค้ารับไปสบายใจได้เลยนะคะ งานตรงปกทุกเล่มนะคะ ถ้ามีช่างสันนะคะ วันนี้มาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ ราคาไม่แรงมากนะคะ เล่มที่1มีดพร้อมฝักนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,200 ส่งฟรีนะคะ เล่มที่2นะคะอยู่ที่ 600 ส่งฟรีนะคะ เป็นแลมโบ้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจทักแชทได้เลยนะคะ ลองเปิดใจมีดช่างสันไปใช้ดูนะคะเผื่อถูกใจอย่าเพิ่งเชื่อคำรีวิวของแม่ค้านะคะ เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านนะคะ ฝากติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านค่ะ